รีวิวแต่งงานที่อเมริกาต้องทำยังไงบ้าง แตกต่างจากที่ไทยยังไง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนช่อง GiftPanitta นะคะ วันนี้กิฟจะมารีวิวการแต่งงานที่อเมริกาค่ะ ก็คือกิฟเพิ่งจดทะเบียนนะคะ แต่งงานที่อเมริกาไปเนาะก็จะมาแชร์ค่ะว่า เอ้ยมันต่างจากที่ไทยยังไงเนาะแล้วก็สำหรับใครที่แบบเตรียมตัวที่จะแต่งงานที่อเมริกาเราจะต้องทำอะไรบ้าง ที่นี่จะไม่เหมือนที่ไทยนะคะ ที่แบบสมมติที่ไทยเลยไปจดทะเบียนสมรสใช่ไหมคะคือจับมือกันไปคนรักกันจับมือไปที่อำเภอนะคะ แล้วก็ไปจดทะเบียนต่อหน้านายอำเภอ แล้วก็มีพยานเนี่ยรับรู้ด้วย เท่านั้นจบใช่ไหมคะ แต่ที่อเมริกาไม่ใช่นะคะ ที่นี่คือก่อนแต่งงานก่อนที่เราจะมีจัดพิธีแต่งงานเราจะต้องมีการขออนุญาตก่อนเหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรทำ marriage license นะคะ เหมือนเราต้องไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่ให้เขา proof ว่าแบบเฮ้ยเราสองคนเนี้ยอายุถึงนะคุณสมบัติได้นะที่จะแต่งงานที่อเมริกานะคะ ซึ่งเราต้องดูค่ะว่าเมืองที่เราอยู่เนี่ยสังกัดอยู่ใน county ไหน อย่างของกิฟเนี่ยอยู่ในเบวิลนะคะ อยู่ในสังกัดของ King County ดังนั้นกิฟก็ต้องไปที่ออฟฟิศของ King County ค่ะ เพื่อทำเรื่องขอ marriage license หลักฐานที่ต้องนำไปนะคะ ในตัวของกิฟกิฟเป็น citizen ก็คือเอา ไอ ดี card ของกิฟไปเนี่ยแหละ แล้วก็คู่สมรสของกิฟนะคะ ก็คือเป็นคนไทยเนาะก็คือเอาพาสปอร์ตไทยไปเท่านั้นเองง่ายๆ ตรงนี้จะมีค่าธรรมเนียมในการขอ marriage license นะคะ อยู่ที่ หกสิบห้า เหรียญค่ะ ถ้าของ King County นะ ถ้าของ County อื่นกิฟไม่แน่ใจค่ะ ต้องลองเช็คดูนะคะ หลังจากที่ทำเรื่องมาเนี่ย เจ้าหน้าที่ให้ซองนี้มาจ้าแต่แดนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอกสารนะคะ มี marriage license อยู่ แล้วก็มีขั้นตอนต่างๆ ที่บอกแล้วว่าหลังจากที่เราแบบไปทำ ceremony แล้วอะจะเป็นยังไงบ้าง อ๋อ ลืมบอก อ่ะ หลังจากที่เราได้ marriage license นะคะ เป็นเหมือนใบอนุญาตว่าแบบ เออ นาย A กับนาง B เนี่ยสามารถแต่งงานกันได้ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องเอา marriage license เนี้ยไปจัด ceremony นะคะ ceremony คืออะไรก็คือการจัดพิธีแต่งงานนี่แหละอืมก็จะมีหลายแบบแล้วแต่ว่าเราอยากจะจัดแบบไหน สมมุติเราอยากจัดแบบเออแบบฝรั่งจัดในโบสถ์อย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องมีเออเขาเรียกว่าอะไรเป็นพยานคนที่มีอำนาจในการ approve ว่าเราคนว่าเราแต่งงานจริงๆเนี่ยคอยเซ็นให้เราด้วยนะคะ หรือบางคนบอกว่าอยากไปจัดงานตามร้านอาหารโรงแรม หรือว่าสวนหลังบ้านแบบสไตล์ฝรั่งเลยเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกัน แต่สำหรับกิฟเน้นง่ายสะดวกและรวดเร็ว <laughs> ต้องการเอกสารไวๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือไปจัดงานที่ศาล อย่าเรียกว่าจัดงานเลย เรียกว่าไปทำธุระไปทำ ceremony ที่ศาลนะคะ ก็คือให้ judge นะคะ เป็นพยานให้เรานะคะ ของกิฟก็คือจะต้องพาเพื่อนนะคะ ที่เป็น citizen หรือว่า green card เนี่ยไปเป็นพยานด้วย สอง คนนะคะ ทุกอย่างก็คือเกิดขึ้นแบบง่ายๆ simple simple มาก จริงๆเขาการที่จะแต่งงานที่ศาลเนี่ยนะคะ ก็คือไม่ได้แบบจะต้องแต่งงาน โอ้โห ชุดฟู่ฟ้าแต่แล้วแต่เรานะคะ บางคนก็ไปแบบเรียบง่ายเลยเนาะ เรียบง่ายแบบชุดอะไรก็ได้ แต่ของกิ๊ฟก็คือเนี่ยก็คือใส่ชุดสีขาวเนาะให้ดูเป็นเจ้าสาวนิดนึงนะคะ ผู้ชายใส่ชุดสูทนะคะ คือระหว่างทำพิธีเนี่ยจัดเขาก็จะพูดอะไรอย่างเงี้ยแหละแบบเรื่องแบบเออเรื่องเขาเรียกอะไรถึงความรักนิดนึงว่าแบบอวยพรให้เรามีรักที่ยืดยาวนู่นนี่นั่นหรือว่าต้องปรับตัวกันยังไงให้เข้าใจกันนะสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นบทพูดนิดนึงแล้วเราสองคนก็ยืนจับมือกันอะไรเงี้ย แล้วเขาจะพูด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 แล้วเขาก็จะพูดให้เราว่าแบบ I do อะไรอย่างเงี้ยอ่ะตามหนังฝรั่งเลยมันก็เลยให้ผู้ชายพูดก่อน I do แล้วผู้หญิงก็พูด I do อะไรเงี้ยแล้วก็แลกแหวนสวมแหวนกันนะคะ หลังจากนั้นก็แบบเสร็จสิ้นพิธีเนาะ ตรงนี้เราจะเสีย fee ให้กับ judge ด้วยเนาะ เพราะว่าเป็นการที่แบบเออเขาเป็นค่าเสียเวลามาทำธุระให้เราเนี่ย ของกิฟอยู่ที่ สองร้อย เหรียญค่ะ คือก็แล้วแต่รัฐเนาะ แล้วก็แล้วแต่เมืองด้วยว่า fee พื้นฐานแต่ละรัฐเนี่ยค่าค่าธรรมเนียมในการแบบให้ judge เนี่ยมาทำพิธีแต่งงานให้เราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ และทุกอย่างก็คือเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะประมาณ สิบห้า นาทีก็เสร็จนะคะทุกอย่างเร็วมาก และหลังจากนั้นนะคะ เราต้องเอาตัว legal certificate เนี้ยกลับไปส่งให้กับ county ของเราด้วยนะคะ ก็คือจะเลือกได้ สอง แบบนะว่าเราจะส่งไปรษณีย์ไปให้กับ county หรือว่าเราจะ walk in กลับไปเนาะ แต่ของกิฟเลือก option ที่เป็น walk in กลับไป เพราะกิฟอยากได้เอกสารเร็วๆ <laughs> เพราะถ้าส่งไปรษณีย์มันต้องรอกว่าจะส่งไปถึง county อีกก็เขาจะตีกลับมาให้เราอีก เพราะเราอยากได้ตัว copy อ่ะ อืม ดังนั้นกิฟเลือกเสียเวลาแป๊บเดียวอ่ะ เข้าไปที่ออฟฟิศเขาแล้วก็ส่งเอกสารคืนให้เขาจบ อืม แต่ทีเนี้ยไอตัวเขาเรียกอะไรอะตัว legal certificate นะคะ ตัวจริงเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เขาจะเก็บเข้าไปหลัง back office ดังนั้นเราต้องขอ copy กลับมานะคะ เพื่อที่เราจะเอา copy ตัวนี้ไปทำเรื่องต่างๆ ร่วมกัน เรื่องที่สำคัญสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกรรมต่างๆ หรือว่าการ apply green card ให้กับคู่สามีภรรยาของเรานะคะ ซึ่งตัว copy เนี้ยเอ่อ copy หนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ สาม เหรียญ อ่ะ กิฟก็เก็บมาไว้สัก ห้า copy เผื่อต้องไปทำธุรกรรมนู่นนี่นั่นเปิดบัญชีร่วมหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เก็บไว้เลยเนาะ จะไม่ต้องเสียเวลาแบบวันนึงที่เราอยากได้ copy มาต้องเสียเวลาเข้าเมืองไปขอใหม่อะไรอย่างเงี้ย เราก็เก็บไว้ประมาณนึง แต่เราไม่สามารถถ่ายเอกสารได้นะไอ้ตัวเนี้ย <laughs> เพราะมันมีเขียนเป็นเป็นปากกาสีๆด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีสติกเกอร์แปะอะไรเงี้ย ก็คือจะต้องเป็นออกโดยเจ้าหน้าที่ เราไม่สามารถอยู่ดีแบบเออเอาตัว copy ที่เราได้มาไปสแกนแล้วเอาไปใช้อะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ ผิดกฎหมายค่ะ ซึ่งเจ้าตัว legal certificate ที่เราได้มาจากวันที่เรา ceremony เนี่ยที่ทุกคนเซ็นลายเซ็นไว้หมดแล้วอะค่ะ จะต้องส่งกลับมาที่ county เนี่ยภายใน สามสิบ วันหลังจากที่เราจัด ceremony นะคะสำหรับกิฟนะคะก็คือเหมือนใช้เวลา สาม วันนะคะในการแต่งงานกว่าจะเสร็จสิ้นครบกระบวนการนะคะ <laughs> ไม่เหมือนกับที่ไทยเนาะที่ไทยวันเดียวจบอำเภอใช่ไหมถ้าไม่รวมวันที่แบบเอ้ยเราจัดพิธีฉลองในโรงแรมนะคะ อันนั้นแยกไป แต่ของกิฟก็คือ สาม วันมีอะไรบ้างวันแรกก็คือนั่นแหละไปขออนุญาตเนาะที่ county ได้ใบมาเพื่อจะไปทำวันที่ สอง ก็คือวันที่จัด ceremony นะคะ ก็คือเป็นวันที่กิฟไปไปศาลเนาะให้จัดทำพิธีให้ แล้วก็วันที่ สาม คือเอาเอกสารที่เราได้จากวันที่จัดทำพิธีให้เนี่ยกลับมาคืนที่ county นั่นเองนะคะ ก็คือโดยรวมเนี่ย เสียเวลาไปประมาณ สาม วันนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบนานขนาดนั้นอะทุกอย่างก็ easy easy นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีแผนที่จะแต่งงานกันที่อเมริกานะคะ ว่าขั้นตอนต้องทำอะไรบ้าง แต่ว่าบอกก่อนว่าแต่ละรัฐแต่ละเมืองก็อาจจะมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันไปเนาะของกิฟก็คืออยู่ที่รัฐวอชิงตันมีข้อกำหนดแบบนี้ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของ GiftPanitta ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย